ชนเนาะ ก็ ให้พากันตั้งใจประพฤติปฏิบัติทำบุญให้ทาน มีทานแล้วศีลห้าก็พยายามรักษาเอา ถ้ามีทานมีศีลก็มีภาวนาด้วย ภาวนา ก็เป็นของสำคัญ ทั้งสามอย่างนั่นแหละการให้การรักษาศีลการภาวนาก็ต้องควบคู่กันไป ในเมื่อเรา ภาวนาก็ให้ตั้งใจ ทำนะ อย่าปล่อยให้มันเล่ร่อนจรจัดออกไปคิดไปปรุงไปแต่งเรื่องอดีตเรื่องอนาคต เรื่องได้เรื่องเสียนะ ให้มันมีสติกำกับใจอยู่ตลอดมันคิดปรุงแต่งไปไหนให้มันรู้ทัน ความคิดปรุงแต่งนะ เดินยืนเดินนั่งนอนก็ให้มีสติรู้อยู่กับตัวที่มันเคลื่อนไหวไปมาร่างกายมันเคลื่อนไหวไปมาก็ให้รู้เท่าทันมัน มันคิดมันปรุงมันแต่งก็ให้รู้เท่าทันมัน รู้กายแล้วมันจะเข้าไปเห็นจิตนะ รู้กายที่มันเคลื่อนไหวไปมา บ่อยๆแล้วมันจะเข้าไปเห็นจิตเองเห็นจิตก็คือทันความคิด ทันความคิดปรุงแต่งนี่เขาเรียกเห็นจิตเห็นมันคิด เห็นมันคิดแล้วก็อย่าตามความคิดไป กลับมารู้อยู่ข้างใน รู้อยู่ข้างในไม่รู้ออกข้างนอกรู้ข้างนอก รู้เท่าไหร่ก็รู้ไม่จบหรอกรู้ข้างนอก เหมือนกับเรียนนี่แหละถ้าเราไปเรียนจำชื่อมันได้เรียนอภิธรรมเรียน อะไรก็แล้วแต่นั่นคือชื่อของมัน ชื่อของสติสมาธิปัญญาชื่อของทานศีลภาวนาหมด แต่ว่าตัวจริงๆแล้วเราต้องนำมาประพฤติปฏิบัตินะ เรารู้อะไร ไม่มาเรียน กายเรียนจิตเนี่ยมันก็ไม่พ้นทุกข์นะ ยิ่งเรียนยิ่งหลงเรียนภายนอกยิ่งเรียนยิ่งหลงก็หลงในความรู้ตัวเอง ว่าตัวเองเรียนมากรู้มาก ก็ยิ่งเรียนมากรู้มากก็ยิ่งสงสัยมากเหมือนเดิมนะ เรื่องสติสมาธิปัญญาอะไรก็สงสัยไปหมดตราบจนถึงมรรคผลนิพพานมันสงสัยหมด ถ้าเรียนภายนอกมันจบไม่เป็นนะให้เรียนภายในนะเรียนกายเรียนจิตของเรา เรียนรู้กายนะกายที่มันยืนเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวไปมาก็เรียนรู้มัน รู้ว่าเดินว่านั่งว่ายืนว่านอนว่าทำอะไรทุกสิ่งอย่างในกิจวัตรประจำวันของเรา มีสติรู้อยู่กับกายที่มันเคลื่อนไหวไปมาเนี่ยจับสติจับอยู่ที่กับกายอันนี้ จนสติมันตั้งมั่นมันทันความคิดเห็นความคิดปรุงแต่ง จนเห็นมันคิดนะเห็นการเกิดดับมันแยกกายแยกจิตออกจากกัน ก็เห็นการเกิดการดับนะว่ากายก็อันหนึ่งจิตมันก็อันหนึ่งมันไม่ใช่ก้อนเดียวกันเหมือนสมัยก่อน แต่ก่อนมันเป็นก้อนเดียวกันกายกับจิตของเรานี่พอมันแยกไม่ออกเพราะสติเราไม่มีอยู่ในกาย สติเราส่งจิตออกนอก ถ้าเรามีสติอยู่ในกายมันก็จะเป็นสัมมาสติ สัมมาสติ ถ้ามีสติสะสมไปเรื่อยๆมันมากเข้ามันเป็นสมาธิมันก็เป็นสัมมาสมาธิมันรู้อยู่ที่กาย รู้กายแล้วก็เนี่ยมันแยกกายแยกจิตให้เห็นไม่ใช่ก้อนเดียวกันแล้วมันก็เป็น วิปัสสนาขึ้นมาเห็นไตรลักษณ์เห็นความไม่เที่ยงเห็นการเกิดดับ ถ้าเห็นการเกิดดับเนี่ยมันคิดขึ้นมารู้ทันมันดับ แต่ก่อนมันก็คิดทั้งวันแต่มันไม่รู้ทันความคิดแบบนี้มันไม่เห็นความคิดแบบนี้แต่ก่อน เพราะสติเรายังไม่มีนะเราส่งจิตออก ไปข้างนอกนะไปตามความคิดปรุงแต่ง มันคิดอะไรแล้วก็ไปกับความคิดเข้าไปเป็นความคิดกับมัน สติไม่ทันความคิดเข้าไปเป็นความคิดกับมันหมด มันหงุดหงิดก็เข้าไปเป็นความหงุดหงิดกับมัน มันโกรธก็เข้าไปเป็นความโกรธกับมันนี่สติไม่ทันความคิด พอสติทันความคิดแล้วคิดมามันรู้ทันมันก็ดับ มันไปต่อไม่ได้นะถ้าสติรู้ทันความคิดแล้วมันไปต่อคิดต่อไม่ได้ รู้ทันมันก็ดับเนี่ยเรียนรู้ของจริงมันต้องเห็นไปอย่างนี้ ดูของจริงที่มันอยู่ในกายในจิตของเรานะความคิดปรุงแต่งเนี่ยเอาความคิดปรุงแต่งอันนี้ มาเป็นเครื่องฝึกสตินะมันคิดมารู้ทันมันดับเนี่ย นะก็อาศัยความคิดที่มันคิดนี่แหละนะเอามาเป็นเครื่องฝึกสติ มันรู้ทันอยู่ตลอดนะมันจะถี่เข้าไปเรื่อยนะการเกิดดับการรู้ทันสติมัน เข้มแข็งไปเรื่อยมันชำนาญไปเรื่อยนะคิดขึ้นมารู้ทันมันก็จะดับไวมันจะสั้นลง ความโกรธความ หงุดหงิดอะไรมันก็จะดับไวนะมันจะดับไวเพราะสติมันทันไวไปเรื่อย นี่คือเรียนกายเรียนจิตนะแล้วเรียนภายนอกแล้วจบไม่เป็นยิ่งเรียนยิ่งหลง ยิ่งเรียนยิ่งหลงยิ่งเรียนยิ่งโง่นะเพราะมันไปยึดติดอยู่กับคำสอนอันนั้น ไปยึดติดแต่ไม่นำมาปฏิบัตินี่แหละนะแค่เรียนรู้ชื่อเฉยๆแต่ไม่รู้จักตัวจริงของมัน มีแต่ชื่อมันชื่อสมาธิชื่อปัญญาชื่อมรรคผลนิพพานก็มีแต่ชื่อ จำได้แต่ชื่อแต่มาแก้กิเลสในใจตัวไหนก็ไม่ได้นะถ้าเรียนรู้กายรู้จิตเนี่ย รู้กายไปเรื่อยๆเนี่ยเคลื่อนไหวไปมาก็รู้มัน เห็นมันยืนเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวไปมา เดี๋ยว มันสะสมมากๆแล้วมันก็เป็นสติ ตั้งมั่นเป็นสมาธิเป็นสมาธิจิตตั้งมั่นมันก็ทันความคิดแล้วทีนี้ ก็เห็นการเกิดดับเนี่ยมันไม่ใช่ก้อนเดียวกัน เนี่ยดูไปเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ดูเฉยๆมันนะ พอมันแยกกายแยกจิตให้เห็นแล้วเห็นกายก็อันหนึ่งจิตก็อันหนึ่งแล้วทีนี้เนี่ยมันแยกกันอย่างนี้แล้วจะรู้ทันความคิดแล้วนี่เห็นมันคิดนะมันคิดมารู้ทัน ไม่ไปคิดกับมันมันก็ดับเนี่ยมันคิดมาไม่ไปปรุงแต่งให้มันมันก็ดับ เนี่ยมันเป็นธรรมชาติเกิดดับของมันอยู่อย่างนี้ แต่ก่อนเราไม่มีสติเนี่ยเราไม่ทันความคิดแบบนี้แล้วก็ไปกับความคิดหลงไปกับความคิดทั้งวัน โดนความคิดหลอกอยู่ตลอดเวลานะคิดยังไงก็เชื่ออย่างนั้นเชื่อตามความคิดตัวเองนั้น ก็ว่าตัวเองถูกถูกอยู่ตลอดนะสำหรับตัวเองนะคนอื่นก็ผิด เพราะมันตามความคิดไปนะมันไม่ทันความคิด มันก็มีตัวมีตนไปไหนมันก็มีตัวมีตนอยู่ในความคิดอันนั้น คิดไปไหนไปไหนมันก็มีเราอยู่ในความคิด มันไม่ทันสติไม่ทันความคิดเพราะอย่างนั้นพอเราปล่อยมันมานานแล้ว ทีนี้เราต้อง ให้ฝึกสติเพื่อจะให้มันทันความคิด เนี่ยมันคิดไปเรารู้ทันมันดับเนี่ยก็เห็นการเกิดดับไปเรื่อยมันจะถี่เข้าไปเรื่อย มันชำนาญเนี่ยเขาเรียกทำจนเป็นความเคยชินทำจนมันชำนาญ มันสติมันจะถี่เข้าทันไวนะคิดขึ้นมารู้ทันดับไว มันจะเนี่ยรู้เฉยๆนะถ้าเป็นอย่างนี้คือรู้เฉยๆเหมือนตามรอยโค ว่าตามรอยโคไปนะเพื่อจะเข้าไปถึงตัวมัน เนี่ยรู้เฉยๆไปเนี่ยคือตามรอยโคไป มันคิดมารู้ทันดับนะไม่ไปคิดกับมันไม่ไปปรุงแต่งให้มัน คิดมารู้ทันดับ มันจะถี่เข้าถี่เข้าไปเรื่อยเนี่ยตามรอยโคมันใกล้ตัวโคเข้าไปเรื่อย เนี่ยมันจะถี่เข้าจนเป็นอัตโนมัติต่อไปนะมันจะเป็นอัตโนมัติของมันเลยมันจะทำงานโดยที่ไม่ได้บังคับมันนะมันเป็นโดยหลักธรรมชาติของมัน มันก็ดูมันทำงานไปเนี่ยใกล้จะถึงตัวโคแล้วถ้าเป็นอย่างนี้นะ ตามรอยโคไปเรื่อยๆเนี่ย ผลสุดท้ายมันก็ไปเข้าไปหาจิตนั่นแหละ เข้าไปหาจิต ผู้รู้ผู้หลงนั่นแหละนะมันก็ไม่ไปไหนแล้วก็แต่ตามมันไปหาจนมันไปเจอผู้รู้ผู้หลงนี่แหละ ตามรอยโคไปจนไปถึงตัวมัน ก็รู้เฉยๆไปเหมือนเดิมมันแหละนะ รู้เฉยๆอันนี้มันมีทั้งสติสมาธิปัญญาอยู่ด้วยกันแล้วนะ มันไม่ใช่ว่ารู้เฉยๆแบบ ไม่รู้อะไรนะอันนี้มันเป็นทั้งสติสมาธิปัญญามันไม่เข้าไปยึด ความคิดปรุงแต่งมาเท่าไหร่มันก็ไม่ยึดจะชอบไม่ชอบมันก็ไม่ยึด จะว่างจะเฉยมันก็ไม่ยึดเพราะมันเป็นอาการเกิดดับนะของพวกนี้มันเป็นอาการเกิดดับเป็นอาการของจิต ที่มันมาหลอกลวงให้มันให้จิตไปหลงเนี่ยแหละนะมันเป็นอาการของจิตหมด จะชอบจะชังจะสุขจะทุกข์จะว่างจะเฉยเนี่ยเป็นแค่อาการของจิตอาการเกิดดับ ก็ดูมันเฉยๆรู้มันเฉยๆไปเหมือนเดิมมัน สะสมไปมากๆมันเต็มรอบของมันแล้วมันจะเป็นของมันเองนะมันเป็นอัตโนมัติแล้วมันละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปมันก็จนเป็นมหาสตินั่นแหละ มหาสติมันก็ทำงานของมันทั้งวันทั้งคืนไม่มีเวลา ได้นะมันหมุนทั้งคืนนะทั้งวันทั้งคืนแหละมันหมุนของมันอยู่งั้นนะเว้นไว้แต่นอนหลับ มันจะเป็นเองโดยหลักธรรมชาติของมัน นะในเมื่อมันเต็มรอบของมันแล้วมันจะเป็นขึ้นมาเอง มันเป็นขึ้นมาเองเนี่ยก็เจอตัวโคแล้วตัวโคอะไรก็เจอหมดนะ จับได้จับตัวโคได้ พอมันเป็นขึ้นมาแล้วมันก็ รู้เองนะมันรู้เองนะมันไม่มีใครมาบอกนะมันรู้ของจักของมันเอง เหมือนเรากินข้าวนะกินไปเรื่อยๆมันก็อิ่มไปเรื่อยนะ ครึ่งท้องแล้วมันก็รู้ว่าครึ่งท้องแล้วจวนจะอิ่มแล้วมันก็รู้เหมือนเรากินข้าวนี่แหละ นะเราทำไปอย่างนั้นก็เหมือนกันนะพอมันอิ่มแล้วเราก็รู้เองทีนี้ไม่ต้อง ใครจะว่าเราไม่อิ่มเราก็ไม่ได้สนใจนะ <coughs> เพราะตัวเองกินเองอิ่มเองรู้เองเห็นเองหายสงสัยเอง นะต้องทำไปอย่างนี้นะ ภาวนาอย่าไปทำแต่ตอนนั่งหลับตานะ ไม่ใช่นั่งหลับตาค่อย บริกรรมหายใจเข้าพุทออกโธหรืออะไรพอเลิกหลับตาก็ไม่ภาวนา ยืนเดินนั่งนอนไปไหนก็ไม่มีสติรู้สึกตัวอะไรเลยนะปล่อยเนื้อปล่อยตัว ให้มันไหลไปกับความคิดทั้งวันทั้งคืนอยู่อย่างนั้น แล้วก็ทุกข์ทีนี้นะเอาไปทำงานรับใช้กิเลสแล้วก็ทุกข์เจอหน้ากันก็มาบ่นแต่เรื่องทุกข์ให้กันฟัง ไม่เห็นมีใครมาบ่นเรื่องความสุขให้กันฟังบ้างเลย ไปกับความคิด มากๆฉันโกรธมากๆฉันมีความสุขก็ไม่เห็นมีใครมาพูดมาเล่าให้กันฟังนะ นั่นเป็นงั้นไปรับใช้กิเลสมันไม่มีใครสุขหรอกนะตราบใดที่ยังไปกับความคิดอยู่เนี่ย มันต้องหยุดคิดนะหยุดคิดหยุดการปรุงแต่งเนี่ยมันถึงจะสุขนะ ไม่ไปกับความคิดมันคิดทั้งวันก็ไม่มีใครไปเป็นเจ้าของความคิด มันปรุงแต่งทั้งวันก็ไม่มีใครไปเป็นเจ้าของความปรุงแต่งอันนั้นนะขาดจากกันเป็นอิสระตัวจากกันแบบนั้น ถ้าทำไปอย่างนี้มันจะไปถึงสู่จุดนี้นะทุกคนนั่นแหละทำได้ทุกคน ไม่นั่งหลับตาก็ได้ภาวนาทั้งวันเราอย่าไปทำเฉพาะตอนนั่งหลับตา เวลาไม่หลับตามีเวลาเยอะแยะทำไมไม่ภาวนานะทำภาวนาได้แต่ตอนหลับตานั่นแหละ แล้วกิเลสมันทำงานเฉพาะตอนเราหลับตาหรือเปล่าล่ะ เวลาเรายืนเดินนั่งนอนอยู่มันทำให้โกรธได้ไหม หรือทำให้โกรธได้เฉพาะตอนนั่งหลับตานะกิเลสมันทำงานตลอด24ชั่วโมงนะ เราจะมาภาวนาเฉพาะตอนนั่งหลับตาวันละครึ่งชั่วโมงหรือ10นาที20นาทีมันไม่ทันกิเลสหรอกนะ มันต้องทำให้ได้ตั้งแต่ตื่นนอนจนนอนหลับ ทำให้ได้ทำยังไงก็มีสติอยู่กับตัวเนี่ยรู้สึกตัวเดินไปไหนก็รู้สึกตัวว่าเดินอยู่นี่ นั่งก็รู้นะทำงานในกิจวัตรประจำวันก็มีสติอยู่กับตัวรู้สึกตัวอยู่กับการทำงาน เนี่ยสะสมไปอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยสติเนี่ยสะสมมากๆเข้า มันก็เป็น <coughs> สัมมาสตินะ พอมากเข้ามันก็เป็นสมาธิจิตตั้งมั่น มันก็เป็นสัมมาสติสัมมาสมาธิอยู่ในองค์มรรคแปดของ ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ในองค์มรรคแปดสัมมาสติสัมมาสมาธิแต่ถ้าเรานั่งหลับตาอย่างเดียวเราไม่มีสติอยู่ที่กายที่จิตแบบนี้นะเอาแต่ความสงบมันไม่ใช่สัมมาสติสัมมาสมาธินะ มันเป็นมิจฉาสมาธิแล้วถ้าเป็นงั้นจะเป็นสมาธิหัวโต นั่งหลับตาบริกรรมกี่ปีกี่ชาติก็จะเอานั่งให้มันสงบอยู่อย่างนั้น นั่นเขาเรียกมิจฉาสมาธิ แต่ถ้ามีสติอยู่กับตัวอย่างนี้รู้สึกตัวไป มันจะเป็นสัมมาสติทันความคิดมีสติมากๆจิตตั้งมั่น เป็นสมาธิมันก็เห็นความคิดทันความคิดเห็นมันคิดแยกกายแยกจิตออกเนี่ยเป็นทั้งสัมมาสติสัมมาสมาธิเป็นทั้งสติสมาธิปัญญาไปด้วยกัน กลมกลืนไปด้วยกันแล้วทีนี้ก็รู้เฉยๆนี่แหละมันเป็นทั้งสติสมาธิปัญญาไปด้วยกันนะ ไม่ใช่ไม่เคยภาวนามาก็จะมารู้เฉยๆมันไม่ใช่อันนี้มันแยกกายแยกจิตแล้ว สติสมาธิปัญญามันกลมกลืนเป็นอันเดียวกันแล้วถึงจะมารู้เฉยๆอย่างนี้ มันก็เนี่ยมันก็ชำระกิเลสออกไปเรื่อยนะ ตามรอยโคไปเรื่อยจนเจอตัวโคนั่นแหละนะผลสุดท้ายก็จับมันได้ จับมันได้เหลือแต่ผู้รู้นะมันก็รู้เฉยๆนี่แหละก็ไม่มีอะไรก็ไม่ได้ต้องทำอะไรหรอกแค่รู้เฉยๆไป มันเต็มรอบแล้วมันเป็นเองนะมันเป็นธรรมชาติของเขาแล้วเขาจะเป็นเอง นี่การภาวนา ถ้าอยาก ไม่อยากเสียเวลามากนะก็ต้องทำแบบนี้ ไม่ใช่จะไปทำเฉพาะตอนเรานั่งหลับตาอย่างเดียว แล้วเวลาไม่หลับตาก็ไม่ภาวนานะมันไม่ถึงให้ง่ายหรอกนะ ถ้าเป็นเดินทางก็ไม่ถึงจุดหมายปลายทางให้ง่าย เดินวันละ 2-3 ก้าวแล้วก็หยุดไป เดือนหนึ่งค่อยมาเดินอีก 2-3 ก้าวเนี่ยมันไม่ถึงให้ง่ายหรอก มันต้องเดินต่อเนื่องเดินต่อเนื่องคือมีสติต่อเนื่องรู้สึกตัวต่อเนื่อง ไปเรื่อยๆแบบนี้ไม่ใช่จะมาทำ สติเฉพาะตอนนั่งหลับตาบริกรรมอยู่นี่เนี่ยมันไม่ไปไหนให้พอเราทำแค่นี้ ที่มันไม่เป็นไม่ไปให้นะ พอมารู้สึกตัวหน่อยมากำหนดสติหน่อยพอมันเผลอหน่อยก็ท้อถอยแล้วแต่ยังไม่อยากจะทำแล้วบอกว่ามัน สู้มันไม่ไหวอย่างเงี้ยยกธงขาวแล้วนะยอมแพ้กิเลส นะมันก็มาเกิดมาตายอยู่ไม่จบไม่สิ้นนะการเป็นทาสรับใช้กิเลส มาเกิดเป็นขี้ข้าเขารับใช้ให้เขาสับเขาเขกนะ เขาพาไปคิดทั้งวันไม่รู้ว่าตัวเองคิดนะมันคิดทั้งวันก็ไม่เห็นมันคิด ก็พอปันไปกับความคิดไปเป็นอันเดียวกับความคิดความคิดก็เป็นเราเราก็เป็นความคิด โกรธขึ้นมาก็เราเป็นความโกรธโกรธกับเราก็เลยเป็นอันเดียวกันเป็นก้อนเดียวกันไม่แยกจากกันสักที และเมื่อไหร่จะพ้นจากทุกข์ นะถ้าเห็นความคิดเนี่ยเห็นมันคิดแล้วมันแยกกายแยกจิตเนี่ยมันเบาหมดแล้วนะเขาเป็นตัวตนมันลดลงแล้ว การเกิดตายมันสั้นลงแล้วทุกข์มันน้อยลงแล้วเนี่ยถ้าเป็นงี้นะ เราก็ต้องทำไปนะรู้สึกตัวไปเรื่อยๆนะมันสะสมไปเงี้ย พอมัน กำลังมันพอแล้วมันเป็น นั่นแล้วมันจะแยกกายแยกจิตให้เราเห็นเองหรอกนะ เราค่อยมารู้เฉยๆทีนี้ รู้เฉยๆมันมีทั้งสติสมาธิปัญญาเหมือนตามรอยโคไปนี่แหละเดี๋ยวมันต้องเจอตัวโคแน่เราตามมันไปเรื่อย ก็จับมันได้นั่นแหละนะเนี่ยต้องให้ทำอย่างนี้อย่าไปทำเฉพาะตอนเรานั่งหลับตาอย่างเดียว ไม่ถึงง่ายนะเดิน 2-3 ก้าวก็หยุดไปเดือนหนึ่งแล้วก็มาเดินอีก 2-3 ก้าวแล้วก็หยุดอย่างเงี้ยมันไม่ถึงง่ายหรอก ไม่ถึงจุดหมายปลายทางง่ายมันต้องเดินให้ต่อเนื่อง เดินต่อเนื่องคือยังไงคือมีสติอยู่กับตัวตลอดเวลาให้มันต่อเนื่อง มันเผลอก็ไม่เป็นไรก็เอามารู้สึกตัวเหมือนเดิมเนี่ยให้มันรู้สึกตัว สติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว ทำให้มันต่อเนื่อง มันเผลอไปก็มารู้สึกตัวเหมือนเดิมเนี่ยอย่าไปกับความคิด แต่ไม่ต้องห้ามความคิดนะ มันคิดไปไม่ต้องห้ามเอากลับมารู้สึกตัวเนี่ยมันคิดไปไม่ตามความคิดออกไป พอมันคิดไม่ตามความคิดไปพอมันคิดไปเอากลับมารู้สึกตัวเนี่ยอันดับแรกขั้นเบสิก มันเป็นอย่างนี้นะไม่ต้องไปหงุดหงิดเวลามันคิดอย่าไปหงุดหงิด เอากลับมารู้สึกตัวแค่นั้นนะทำสบายๆนะก็ทำงานในชีวิตประจำวันแล้วก็ทำตามหน้าที่ปกติของเรานี่แหละ ก็ทำตามหน้าที่ไปแต่เราใส่ความรู้สึกตัวเข้าไปด้วยในการทำงานเติมความรู้สึกตัวใส่เข้าไปด้วย เพราะปกติแล้วเราจะไม่รู้สึกตัวเราทำนู่นทำนี่เราจะไปกับความคิดทั้งวัน มันสติมันไม่รู้อยู่กับตัวมันไม่รู้สึกตัว ถ้ามันรู้สึกตัวเนี่ยมันก็จะเห็นตัวของเราอยู่ตลอดเนี่ยมันเคลื่อนไหวไปไหนก็เห็นมัน เดินก็เห็นมันเดินนั่งก็เห็นมันนั่งทำนู่นทำนี่เห็นมันอยู่ทั้งวันเนี่ยเขาเรียกรู้สึกตัว เหมือน เราหยิกแขนตัวเองนี่ก็ได้นะเนี่ยมันรู้สึกตัวมันเป็นไงก็หยิกแขนตัวเองรู้สึกว่ามันเจ็บไหม นะรู้สึกว่าเจ็บเนี่ยแหละมีความรู้สึกว่าเจ็บแค่นี้เองนะเนี่ยอันนี้ก็รู้สึกเนี่ยเดินก็รู้สึกว่าเดิน ให้มันรู้สึกตัวทำความรู้สึกตัวไม่ต้องไปพูดไปพากนะ เรากำลังเดินเรากำลังกินข้าวกินน้ำเรากำลังอะไรเนี่ยไม่ต้องทำความรู้สึกตัว มันเผลอไปก็มารู้สึกตัวเนี่ยทำอย่างนี้ให้มันต่อเนื่องทำทั้งวัน เว้นไว้แต่นอนหลับนะได้ภาวนาทั้งวันทีนี้ ก็ไม่มีข้ออ้างแล้วว่าไม่มีเวลาภาวนาทีนี้นะ ไม่งั้นก็แก้ตัวให้กิเลสอยู่เรื่อยนะคอยเป็นขี้ข้ารับใช้กิเลสคอยแก้ตัวให้มันว่าไม่มีเวลาภาวนา ทำงานเพลียแล้ว ไม่มีเวลาจะมานั่งก็ไม่ไหวอย่างเงี้ยนะนั่นมันแก้ตัวให้กิเลสทั้งนั้น ทำงานอยู่นี่แหละภาวนาเดินก็ภาวนารู้สึกตัวไป ทำอะไรก็ภาวนาทั้งนั้นแหละถ้ามันรู้จักภาวนานะนอกจากคนไม่รู้จัก มันก็ปล่อยให้กิเลสจูงจมูกไปทั้งวันแล้วคนไม่รู้จักค่อยมานั่งหลับตาวันละครึ่งชั่วโมงวันละ5 นาที 10 นาที สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรนะเนี่ยมันทำไม่ต่อเนื่อง ทำให้ต่อเนื่องคือรู้สึกตัวอยู่ให้มันต่อเนื่องมีสติต่อเนื่อง สติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวนะให้มันต่อเนื่อง เนี่ยทำมีอุปการะมากสองอย่างแต่เราไม่นำมาปฏิบัติเราให้แต่กิเลสจูงจมูกไปคิดนู่นอดีตอนาคตไปนู่นออกนอกกายนอกจิตใช่ไหม สติปัฏฐานสี่ท่านบอกให้รู้อยู่ที่กายที่จิตไม่ได้บอกให้ออกไปรู้ข้างนอกนะ ไอ้นี่เราไม่ได้เคยดูกายดูจิตเลยมีแต่ออกไปกับความคิด กิเลสจูงจมูกไปไหนก็ไปนะไปกับมันทั้งวันแล้วก็มาบ่นทุกข์ กายจิตตัวเองก็ไม่ดูนะนอนเฝ้านั่งเฝ้าอยู่ก็ไม่ดูนอนห่มผ้าผืนเดียวกันนะแต่ก็ไม่เคยดูกายดูจิต ออกไปกับความคิดทั้งวันนะแล้วมันจะได้อะไรล่ะภาวนาตายไปเปล่าๆนะเกิดมาก็จะเสียชาติเกิด เกิดมาตายทิ้งเปล่าๆนอนเฝ้านั่งเฝ้าอยู่แต่ก็ไม่ดูตัวเอง ไปดูแต่คนอื่นนะคนนู้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีรู้หมด รู้หมดทุกสิ่งอย่างความไม่ดีของคนอื่น แต่ความไม่ดีของตัวเองไม่เคยย้อนมาดูนอนอยู่ก็ไม่ดูนั่งอยู่ก็ไม่ดู นอนห่มผ้าผืนเดียวกันแต่ไม่เคยดูตัวเองสักทีไปกับความคิดให้กิเลสจูงจมูกไปสับไปเขกอยู่ทั้งวัน แล้วจะไปเอามรรคผลนิพพานมาจากไหนนะ ถ้าทำให้มันต่อเนื่องไม่ใช่ให้กิเลสจูงจมูกต่อเนื่องไปทั้งวันแบบนั้นจะเป็นขี้ข้ารับใช้เข้าไปถึงไหน มันน่าจะเข็ดจะหลาบได้แล้วนะ ไม่งั้นก็มาเกิดมาตายอีกนะ กิเลสพามาเกิดมาตายอีกเหมือนเดิมตากิก็มาเกิดกิเลสก็ขี่คอพามาเกิดอีก ก็มาสับมาเขกให้โกรธให้เกลียดให้รักให้ชังอยู่เหมือนเดิมนี่แหละกิเลสตัวเดิมนี่แหละจะมาขี่คออยู่นั่น มาสับมาเขกให้ทุกข์กับกิเลสตัวเก่าไม่ใช่ตัวใหม่มาจากไหนหรอก ก็จำหน้ามันไม่ได้สักทีมันบอกให้โกรธวันหนึ่งกี่รอบถ้าได้โกรธแล้ววันหนึ่งกี่รอบ คิดเมื่อไหร่ก็โกรธเมื่อนั้นเนี่ยคิดเรื่องคำที่เขาด่ามานะแล้วทำไมไม่เข็ดไม่หลาบ แล้วทำไมจำหน้ามันไม่ได้ทำไมจะไปเป็นขี้ข้ารับใช้เขาขนาดนั้น สติมีทำไมไม่เอามาใช้ปัญญามีทำไมไม่เอามาใช้นะฝึกได้มันไม่มีฝึกให้มันมีได้นะ มีแต่เป็นทาสรับใช้เขาอยู่อย่างเดียวนะ แล้วก็มาบ่นทุกข์ไปเป็นทำงานเป็นขี้ข้ารับใช้เขาแล้วก็มาบ่นทุกข์เจอหน้ากันก็บ่นแต่ทุกข์ คนนู้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ไปแล้วออกแต่ข้างนอกเนี่ยไปไม่เคยดูตัวเอง นะ
Total.
บัณฑิตท่านเพ่งโทษตัวเองนะบัณฑิตท่านเพ่งโทษตัวเองแต่คนพาลชอบเพ่งโทษคนอื่น ชอบเพ่งโทษคนอื่นชอบผัดจับผิดคนอื่นคนพาลจะเป็นแบบนั้น แต่บัณฑิตท่านเพ่งโทษตัวเองจับผิดตัวเองกิเลสเบาบางไปเรื่อยเป็นบัณฑิตขึ้นไปเรื่อยๆ คนพาลก็ยิ่งเป็นคนพาลไปเรื่อยเพราะไปจับผิดแต่คนอื่นไปเพ่งโทษแต่คนอื่น นะให้ดูตัวเองให้เพ่งโทษตัวเองให้จับผิดตัวเองให้แก้ไขตัวเองมันไม่ดีตรงไหนก็แก้ไขมันไป จนมันหมดจากกิเลสนั่นแหละนะกิเลสมาสับมาเขกไม่ได้อีก กิเลสใช้งานไม่ได้มันคิดไปไหนก็ไม่ได้ไปคิดกับมันกันนะ มันปรุงแต่งทั้งวันแต่ก็ไม่มีใครไปเป็นเจ้าของความคิดความปรุงความแต่งเป็นอิสระจากกันนะ อยู่แบบสบายๆนะไม่ต้องไปเป็นขี้ข้ารับใช้กิเลส ไม่เป็นทาสความคิดไม่เป็นทาสความปรุงความแต่งเป็นอิสระจากความคิดเป็นอิสระจากการปรุงการแต่ง นะมันก็เป็นบรมสุขนะกิเลสมาใช้งานไม่ได้อีกนะเป็นอิสระจากกิเลส เหนือกิเลสเหนือสมมุติเหนือโลกนะธรรมเหนือโลกธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นธรรมเหนือโลก แต่เราไม่เอามาน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติ เราก็ไม่ได้เลยเหนือโลกเหนือกิเลสนะเราเลยไม่เหนือโลกเหนือกิเลสมีแต่ให้กิเลสขี่คอสับเคกอยู่นี่เป็นขี้ข้ารับใช้เขาอยู่ไม่จบไม่สิ้น อยากเหนือกิเลสก็ต้องน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติ นะทานมีแล้ว ศีลก็รักษาเอา ภาวนาก็ตั้งใจทำกัน ก็ไม่ได้ยากอะไรก็มีแต่กายกับจิตสติปัฏฐานสี่ไม่ได้มีมากอะไรกายจิตก็มีทุกคนไม่ได้ไปยืมใครเข้ามา ไม่มีกายมีจิตต้องไปเช่าเข้ามาต้องไปยืมเข้ามาก็เป็นอีกอย่างนึงนี่ก็นอนเฝ้าอยู่นั่งก็ไปนั่งอยู่ด้วยกันนะ กิเลสอยู่ที่ไหนมรรคผลนิพพานก็อยู่ที่นั่นล่ะนะอยู่ที่เดียวกัน มืดอยู่ที่ไหนแจ้งก็อยู่ที่นั่นนะหลงอยู่ที่ไหนรู้ก็อยู่ที่นั่น แต่เราไม่ดูนะเราไปกับความคิดทั้งวันนะเป็นขี้ข้ารับใช้สนตะพายจูงจมูกไปทั้งวัน แล้วเมื่อไหร่จะเป็นอิสระจากกิเลสสักทีล่ะนะ อย่างนี้แหละนะเอวัง ตั้งใจรับพรกันนะ ยะถาวาริวาหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา ติโย วิวัชชันตุ
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง
อา
ภาลัง
ยัญจะโคดากินาดินนา
สังฆมิสุปฏิทิตาดีหารตังหิตายัสสะทานาโสอุปกปติโสยติธัมโมจายังนิทัสสิโต เอตานะบูชาจกตาอุลาราภารัญจภิกขุนามนุปดินังตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ
รัตนตยานุภาเวนะ
รัตนตยเตชะสา ดุคาโรคาพยาเวราโสกาสัตตุสุปัตตวาอาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโต จายาสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวาสาตาวาสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคาลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสที ภวันตุเต
มารัตนา มารัตนาไตรก่อนให้ผม ลาก่อน